สวัสดีค่ะสาวๆนี่นะคะเบลจะมาแนะนำตัวคอลลาเจนที่เบลกินในช่วงนี้นะคะ เพราะว่ามีคนหลายคนมากๆเลยทักเข้ามาถามนะคะ ว่าเบลกินคอลลาเจนของตัวไหนอยู่เนาะ
ตัว estcera นะคะตัวนี้เป็นกล่องที่2ที่เบลได้ลองแล้วนะคะ
คือผลลัพธ์จากที่ได้ลอง estcera นะคะ รู้สึกว่าหน้าใสขึ้น หน้ารู้สึกว่านอนพักผ่อนเพียงพอ คือทุกอย่างอะคือสิวนี่คือจางลงไปเยอะมาก แถมสิวใหม่ก็ไม่ขึ้นด้วย ผิวตัวก็ใสขึ้น
โดยที่ผิวนะคะใสแบบเห็นเส้นเลือดเลย ปกติเป็นคนพื้นฐานเป็นคนขาวนะคะ แต่ว่าเนี่ยมันใสขึ้นแบบ จริงจังมากๆเลยนะคะ และยิ่งเวลาโดนแดดนะคะ คือผ่องมากๆเลยค่ะ โดยที่ข้อดีอีกข้อนึงนะคะ ที่เบลชอบมากๆเลยก็คือตัวคอลลาเจน estcera เนี่ยละลายน้ำง่ายมากคนแป๊บเดียวกินได้เลยค่ะ
ส่วนผสมสำคัญนะคะที่ทำให้แบรนด์ estcera เนี่ยแตกต่างจากแบรนด์อื่นก็คือเจ้าตัว ceramide นะคะ ซึ่งมาจากข้าวที่เขานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็ตัวคอลลาเจนจากปลาทะเลญี่ปุ่น โดยใน1กล่องนะคะมีจำนวน7ซองนะคะ สามารถกินได้วันละ1ซอง หรือว่าถ้าใครแบบต้องการใช้ผิวให้ใสเร่งด่วนเนี่ยก็คือกินเช้า1เย็น1นะคะ และนี่ค่ะก็คือเคล็ดลับผิวใสผิวสวยของเบลนะคะ ถ้าใครสนใจยังไงก็ฝากเจ้าตัว estcera ด้วยนะคะ ราคาไม่แพงแถมผิวใส ยังไงก็ไปลองดูนะคะ